สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนขึ้นลำหรือรถนกเหนี่ยวไกของตระกูลปืนยาวลูกกอดนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าก่อนอื่นจะทำอะไรทุกครั้งเคลียร์ปืน ปี๊ดปุ๊บเคลียร์ปืน แล้วก็ เลแบบนี้ปึ๊บปึ๊บวิธีแรกวิธีที่หนึ่ง ทำให้ปืนปลอดภัยแล้วก็เล่นนะเหนี่ยวไกนี้เขาไม่เหนี่ยวไกบ่อยนะครับเดี๋ยว ศูนย์มันไม่ดี นี่ครับ นี่คือพร้อมยิงแล้ว แต่ไม่มีลูกแล้วคอยฟังเสียงแล้วคอยดูแล้ว ปึ๊บแล้ววิธีที่สองคือการอุบไกนะ ตัวนี้เหนี่ยวไกไม่ได้แล้ว รีวิวกล้องด้วย กล้องยิงเร็วนะ นี่ เดี๋ยวมีโอกาสคลิปหน้าจะ มารีวิวกล้อง Discovery ตัวยิงเร็วนะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยว ความจำเต็มนะ ขอตัวก่อนนะบายโชคดีท่านผู้ชม